สวัสดีครับ ก็ผมมาจากบริษัท ENRICH FOGGER นะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำเครื่องพ่นหมอกควัน บี เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ก็เครื่องนี้ครับทำจากสแตนเลสครับ คุณภาพดีแข็งแรง ใช้งานง่าย แล้วก็นำเข้าจากประเทศเกาหลีนะครับ ก็วิธีการสตาร์ทของเครื่องนี้ครับ ก็สตาร์ทโดยกดปุ่มนี้ฮะ อ่าแล้วจะเป็นปุ่มสตาร์ทของเครื่องนี้ ส่วนตรงนี้ครับเป็นแท้งใส่น้ำมัน เบนซิน อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นแท้งใส่น้ำยากำจัดแมลงผสมกับดีเซล น้ำมันดีเซลนะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่เปิดของแท้งน้ำมัน ดีเซลผสมกับน้ำยา อันนี้ก็จะเป็นแท้งน้ำมันที่เปิดของแท้งน้ำมันเบนซินนะครับ อ่า ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็เราจะมีเป็นที่กันไว้สำหรับเวลาฉีดพ่นไม่ให้โดนลักษณะตรงไม่ให้โดนตรงท่อครับ เพราะว่าตรงท่อจะมีความร้อนอยู่ เราป้องกันไว้ รวมถึงตรงนี้นะครับ เราจะมีเหมือนกับเป็นตะแกรงกันไว้ไม่ให้โดนตัวเวลาพ่น อ่า แล้วตรงนี้ครับก็จะเป็นวาล์วเปิดน้ำยากำจัดแมลง ส่วนตรงนี้จะเป็นวาล์ว control น้ำมัน อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นหูหิ้วครับ โอเคก็นี้ก็จะเป็นแพ็กเกจของกล่องเครื่องพ่นหมอกควัน บี เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ อ่า ก็เครื่องพ่นนี้ครับเราก็เป็นผู้นำเข้ามานะครับ ก็เราก็เป็นผู้นำเข้าจากประเทศเกาหลี ถ้าท่านลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อบริษัท ENRICH FOGGER ได้นะครับ อ่าหรือว่าโทรหาเราได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ สาม เก้า เจ็ด สอง แปด เก้า หรือว่าเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเราได้ครับ มีรายละเอียดข้อมูลวิธีการใช้เกี่ยวกับ บี เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ครับ อ่า โอเค ก็วันนี้ก็ขอจากลาพร้อมกับ บี เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ครับ โอเค ขอบคุณมากครับ